ฮันแน่ก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับผมผมรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมถ้าจะดีมากเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมเอาละไปดูคลิปกันต่อไป เฮ้ยเวลสองว่ะ Swift Room Academy
เอาเรื่อง ไปแล้ว
เอา ไปแล้ว
บูทบูทบูท
เออเออเอาเถอะ
ต่อเนื่องครับต่อเนื่องต่อเนื่องมามาทำเวลาครับ
เอา ต่อเนื่อง
ยังไม่ทันไปถึงไหนเลย
ทำเวลาครับ
เออ
ทำเวลาทำเวลา
หุ้ยสองพันสองพันเจ็ดสองพันเจ็ดสองพันเจ็ดเออ
ทำเวลาครับทำเวลาครับ
เฮ้ยเอ้า อยู่ดีๆอะไรระเบิดเอาแล้วเหนื่อยตายเลยใครใครตายอ่ะเหนื่อยหรือคุณย่าวะคุณย่าตาย
อ้าวเธอคุณย่าตาย
เอ้าเออทำไมคุณย่าตายอ่ะเหมือนเมื่อกี้แก้วแตกแล้วมันระเบิดแล้วคุณย่าตายเลย
เนี่ย
Hello เข้ามานี่สิ
ฮะ
จะพาไปดูของดี โอ้ยอะไร อะไรอะไร
เดินไปเลยข้างหน้าไม่มีอะไรเดินไปเลยเดินไปเลยเดินไปเลย
อะไรอ่ะ
เอเดินไปเลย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 
เดินเลยเดินเลยเดินเลย อะไรอ่ะ
ข้างหลังไงสัตว์
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ดูของดี
What the fuck อุ้ยได้ strength upgrade ว้าว เชี่ย มันมันได้ยินกูปะวะ Help ช่วยด้วย ใครก็ได้ ใครก็ได้ช่วยกูด้วย โอ้โหแม่งเฝ้ากู Help please help คือเมื่อกี้เนี่ยมันมีตัวเลเซอร์อยู่แถวนี้เว้ยแล้วมันแคมป์เราแล้วคนอื่นเขาไปไหนล่ะ เฮ้ยสามพันเอา โทษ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  ไม่มี โทษโทษโอ้ร่ำรวยร่ำรวยเอ๊เกิดอะไรขึ้นเป็นอะไรกันเออ
แอมโดนเลเซอร์ครับ
อ๋ออุ้ยพี่พี่พี่โดนเลเซอร์แคมป์
แอม dead
หลบอยู่ในห้องนานมากกว่ามันจะไป
อ๋อตอนที่มันแคมป์พี่นั่นแหละแล้วมัน
อะไรนะ
นั่นแหละไอตอนที่มันไปคือมันมาเลเซอร์ใส่หนูเองอะ
<laughs>
พอพอหนูตายแล้วหนูได้ยินพี่บอกว่าเมื่อกี้เลเซอร์มันแคมป์เรา
เอ้าคุณย่าตาย
ผมอยากจับมันวะ อยากจับเหมือนกันวะ
โอ้โหเลเซอร์แล้วโอ้โห ไข่ไม่มาปิวมาเลย
มันถีบได้นะ
พี่เดียวพี่โอ้ พี่เดียวพี่เฮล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  เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเกือบตาย
บอกแล้วมันถีบมันถีบได้
แล้วโดนถีบเต็มหน้าเลยพี่พี่พี่แต่งง่ายนะเนี่ยแต่งง่ายนะ
ไม่ก็ จุดประ
ว้าวอ่ะ
อ้าว
พี่ผมบอกอยู่ว่ามันแตกง่าย
พี่
ไม่
พี่เอาไปพี่เอาไปวางไว้บนหัวพี่แมวมันมันก็แตกเลยพี่
แล้วแมวทำไมมายืนตรงนี้ล่ะ
พี่ผมเขียนรถเข็นมาอยู่ตรงนี้
ถ้าเกิดว่าแมวไม่ยืนตรงนี้พี่ก็เอาไปวางได้แล้ว
เอา
จริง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 กังกูรีกูรีกูรีกังอิงดิงกังกูรีเอาเอาเถอะพี่
เอา เลกาโกเลกาโกเลกาโกกูเป็นว่าไปด้วยก็ได้ โอ้โห
แต่งปีอ่ะ
หุย
ฮะ
โอ้อะไรอะอะไรอยู่ข้างนอกอะ
ผมผมร้องเองพี่เมื่อกี้
อ๋อโอเคโอเคเปาร้องเนาะเมื่อกี้นี้ ได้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  พี่พี่พี่ ไม่ตัดเลย
อันนี้ปะ
ปีศาจ
นี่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 
หยิบ ส่งมาเลยผมรอรับ
รถอยู่ไหน รถอยู่ไหน
อ่ะปล่อยโอเค พี่พี่เอาไปอ้ายห้าสิบบาท ไข่มันร้องอะไรกันนะเฮ้ยจริงๆเดี๋ยวผม
โจเลย
ไอพี่เดียพี่เดี๋ยวผมไปลงไปรอรับข้างล่างก็ได้นะ
มันเล็กไปนะอันเนี้ย
นี่ไงเดี๋ยวเดี๋ยวผมลงไปข้างล่างไงเออ
พี่ดูถูก พี่ดูถูกรถเข็นราคา
เอาเอาห้าร้อยพี่ห้าร้อยห้าร้อย
เออรถเข็นไปไหนแล้ววะไอ้นั่นใครอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผีจิบลิไอไอโนเฟสไอโนเฟสมันมาแล้วโนเฟสมันจะมาข้างบน
อะไรแบบวะ มันขึ้นไม่ได้หรอกมันโง่
มันจะอ้ายใส่เราสวัสดีเอิร์ธเพื่อน
มาจริง
เอา พี่คุณเอาเราตู้ปลาอยู่ข้างบน
มันโง่บอกแล้วมันลงไม่เป็นหรอก มันติดบั๊กมันติดบั๊กมันติดบั๊ก
อุ้ยลงมาแล้ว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 พี่จะมาอยู่ตรงนี้ไม่ได้พี่ไม่ได้
ใช่ครับ
ไม่เอา
เฮ้ยถุงเงินเนี่ยหกร้อยบาทปะ
ดูยังไง
โอ๊ย
มีแน่นอน
เอ้าเอ้าถุง เอ้าเฮียน้องกูตายห่าเลย What the fuck ไปทางไหนเนี่ย
ใครอยู่หลังกำแพงอ่ะฮัลโหล
แมวไอ้แมว
สวัสดี อยู่ดีๆก็
เฮ้ย
อยู่ดีๆมันก็ตาย
ปิดตู้ครับปิดตู้ครับ อ้าว
งงเลย
ไอ้โดนในตัวกรีดไม่ใช่เหรอ
ไม่คือเราถือคือผมมาถือถุงเงินแล้วทีเนี้ยคือผมก็แบบเออเนี่ยถุงเงินนะมีเงินอยู่แล้วทีเนี้ยผมเหมือนแบบว่าถุงเงินมันชนน้องมั้งน้องแม่งระเบิดตายห่าเลย
หนูลุกที
แล้วผมก็แบบเอ้า อะไรอยู่ดีๆน้องก็ตาย เออเอา
หาอยู่คนเดียว
รถเข็นรถรถเข็นรถเข็น
รถเข็น
รถเข็นมันไปแล้วพี่เออ
อ๋อเป็นส่วนผสมระหว่างรถเข็นกับไปแล้วเป็นรถเข็น
เออรถเข็น
พี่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 ข้างหน้ามี
ไหนมีอะไรกู
มันกลัวมันกลัวหัวผีผีตัวนี้มันกลัวมันกลัวหัว
พี่เดีย
ถามจริง
จริงมันกลัวนี่
อู้
เอานี้ไปทิ้งครับ
เห็นนี่
เอานี้เอาหัวออก
มีคนมาข้างหลังครับ
ไหน อ้าว
ไอ้ไหนหัวมือไหน
ผมว่าพื้นที่มันจะไม่พอ
ก็พี่เป็นคนจับล่าสุดอ่ะ
เออ
อ้าวฮะ
อ้าว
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 เนี่ยเนี่ยเหมือนเหมือนเหมือนกันเลย
ยินดียินดีต้อนรับคนตายคนเดียว
เดี๋ยว
คนโดนเงินพาดหัว
เงินฟาดหัว
ปวดขี้ว่ะ
ปวดขี้ ปวดปวดขี้ ปวดขี้ เฮ้ย
ไอเด็กมึงลงมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกบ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 
จับไหมจับเป้าจับเป้า
จับไปดิเอาลงดิลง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 
โยงเป้าจับไปโยงเป้า
เอามาดีมาดีลงงั้นลงงั้นลง
ก็ไม่ได้เก่งก็ไม่ได้เก่งก็ไม่ได้
เฮลอ้า
ไม่ได้เก่ง
ไม่ได้เก่ง ตายกันหมดอะเมื่อกี้เนี่ย
ใครก็ไม่รู้
โอ๊ย What the fuck
Whatdamaew What are you doing?
วิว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 พี่ เฮ้ย มอนเฮ้ยมีคนโดนยิงมีมีคนโดนยิง โอ๊ยอะไรอ่ะ
ตอนนึงนะ
สองพัน อุ้ยควงสวรรค์ ไปไปไปซาร่านี่นี่ปลอดภัยแล้วปลอดภัยแล้วเออ นี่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 ปลอดภัยแล้วซาร่าเออปลอดภัยแล้วปลอดภัยแล้ว
เลย
ทำอะไรกันเนี่ย
ต้องช่วยกันยก
โอ้ ว้าวอ้าว
เสียงเด็กเด็กเอาไว้
อ้าอ้า
อุ้ยมันต่อยเขามันต่อยเขา
เด็กเว้ยต่อยมันยกมัน
ไม่เอา
ยกจับ
ยกยกยกอยู่ยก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  เอาลงเออยกยกยกต่อลงลงลงเออยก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 ลงเอาเอาเฮ้ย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 ไอเด็กเหี้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยหู ยกยกยกขึ้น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 ทุบทุบยกยกลง ยกเอายกเอา เอาไอ้เหี้ยตายห่าหมดเลยใช่ไหม โอ้อ้าว อยู่นี่แต่แรกเลยพี่ พี่พี่เดียพี่อยู่นี่แต่แรกเลยเนี่ย ไอ้ชิบหาย ฮึบ เอ้าไม่ได้ยินเหรอ เอ้าไหนได้ยินเอ้าไม่ดีเทคเหรอ หรืออะไรอ๋อมันไม่มีของแล้วอะ ตรงเนี้ยตรงนี้ไม่มีอะ เฮ้ย ซาร่าซาร่าซาร่าช่วยด้วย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  ข้างหน้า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 โอ้ย เฮ้ย พี่เดีย อุ้ย
มาแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย พี่พี่พี่ดึงขาดึงขา ดึงดึงขาดึงขาเดี๋ยวเดี๋ยวผม เฮ้ยเอา
ต้องต้อง
ไปเล่นเอเปกไหม
นี่ไงไอ้เหี้ย
สองสี่
เอ้าเอามันเสียเลือดด้วยเหรอเรากระโดดใส่มันอะ
คนเก็บกู้อยู่ใช่ปะ
มึงโดนมันยิงอะ
เอ๊ะแต่กูอยู่ข้างหลังมันนะ
สวัสดีครับ
หมดแล้วเหรอตายหมดแล้วปะ
กระโดด
มันกระสุนนำวิถีอะดิ
กระสุนนำวิถีเวน พี่เดียพี่พี่พี่เดียไม่ไม่เข็นก็คือมันมันไม่ไปนะพี่
ให้ผมผมจะให้ไปก่อน
ป้าพี่ไปนี่ เมษา ไม่ไปนะ <laughs> มันนิ่งไปแล้วอ่ะไอ้มันนิ่งไปแล้วพี่
เอาขึ้นรถเอาขึ้นรถครับ
เอาขึ้นรถไม่ได้ไม่ได้น้องมันไม่ได้นั่งอ่ะว่าน้องมันไม่ได้ยองอ่ะมันขึ้นไม่ได้
นี่นี่ไง
อ๋อโอเคโอเคแล้วก็ โอเคพี่มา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 อึ๊บเออ ป่าพี่ป่าป่าป่า อ้าว อ้าว อยู่ดีเขา
ไม่ตัวตนเหรอ
อยู่ดีเขาเขาก็ตื่นแล้วเราเขาก็ทิ้งเราไปเลย โอ้โห
เขาไม่เขาไม่ตัวตนเหรอ ใครเนี่ย
โอ้ยเอ้า ใครเนี่ยเอา
แล้วมุดไปใต้ท้องรถทำไม
เออ
ซ่อมเหรอ
ซ่อมซ่อมซ่อมเออช่วงล่างไม่ดี
เอ้ยใช้ซีรีผมได้ไงเนี่ย
ไหนไหนเด็กเด็กยกยก ฮึบ เออ
เอ้ยเล่นด้วยเล่นด้วย
เออเฮ้ยลุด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 มันจับจับทุบทุบทุ่มเออทุ่มอีกทุ่มอีกเออทุ่มอีก เออทุ่มอีก เออ
หุยเล
หุยหุยเลยหุยเออ
ได้ลูกแก้วห้องอยู่นู่นนะคะ
And we need
เฮ้ยเฮ้ยข้างหน้ามี
back
อะไรอ่ะ
and sell
เฮ้ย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  อ่ะ เฮ้ยอย่าหันหน้ามาอย่าหันหน้ามาหนีหนี เวน อย่าฮึบใส่กูนะ ฮึบ
ช่วยกูเข็นมาด้วย ดึงขาไหม
เอาไหมล่ะพี่ ฮึบ
มันต้องดึงมา
ว้าย วิไม่โดนไม่โดน
หนึ่งแล้วก็ ดิจิตอลดิจิตอล เฮ้ย
คุณเดียรอดปะ มอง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 
ดิจิตอล
โอ้ยโอ้ย